สวัสดีครับ ผมมนชัยคมในฝักนะครับ คลิปนี้ก็ จะมารีวิวงานให้ได้ชมกัน นะครับ ก็จากคลิปที่แล้ว นะครับก่อนอื่น ขอ ให้ชม นะครับไม้นะครับก็ทำคลิปสั้นออกไปแล้ว นะครับก่อนหน้านี้นะครับว่าได้ซื้อไม้มา1ท่อนนะครับซึ่งเป็นไม้เก่า นะครับเป็นไม้เก่าเก่ามากๆนะครับ เป็นไม้แห้งสนิท นะครับ ก็ผ่าออกมาแล้วนะครับผ่าออกมาแล้ว นะครับได้4ชิ้นนะครับได้4ชิ้น หนา1 เซนครึ่งนะครับอันนี้ยาว11นิ้วนะครับแล้วก็ได้ด้าม2ด้าม นะครับ หนานิ้วครึ่งนะครับด้ามหนานิ้วครึ่ง ได้2ด้าม นะครับ ไม้ท่อนนี้ยาว17นิ้วนะครับเราตัด ส่วนด้ามออก นะครับ6นิ้วแล้วก็ส่วนที่จะทำฝัก11นิ้ว นะครับอันนี้ลองมาชม เนื้อไม้ นะครับลายไม้ นะครับการซื้อไม้ มาเป็นท่อนนะครับก็ ถือว่าเป็นการเสี่ยงดวงนะครับเป็นการวัดดวงกันว่า ไม้จะออกมาเป็นแบบไหนอย่างไร นะครับเพราะว่า ไม้เป็นท่อนเราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับว่า ด้านในเขาอาจจะเป็นอย่างไรนะครับลวดลายสีสัน จะมีตำหนิจะมีอะไรตรงไหนไหมเราไม่เห็นนะครับ ท่อนนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับไม่ถึงกับขาดทุน นะครับแต่ก็ ไม้ออกมาค่อนข้างจะ มีตำหนิเยอะไปนิดนึง นะครับแต่ก็โอเคอยู่นะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ซื้อราคาที่สูงมากนะครับมันก็ตามคุณภาพ นะครับ ส่วนตัวด้ามนี้นะครับค่อนข้างจะ 100% นะครับทำได้ แบบสมบูรณ์เลย นะครับหนานิ้วครึ่งนะครับได้2ชิ้นนะครับพร้อมกับ ฝักนะครับฝักเราก็ได้อีก2คู่นะครับแต่ มันชิ้นนี้ก็จะเล็กไปนิดนึงนะครับส่วนริมนะครับด้านริม นะครับแล้วก็ไม้ก็มีตำหนินิดหน่อยแต่ก็หลบได้นะครับสามารถที่จะทำ มีดลักษณะ มีดทรงเล็กๆได้อยู่นะครับ สีสันลวดลายก็จะประมาณนี้นะครับ ทางที่ดีแล้วนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้ FC หรือว่าช่างนะครับ ที่ดูไม้ไม่เก่ง นะครับ แล้วก็ ผ่าไม้ไม่เก่ง นะครับ ซื้อที่เป็นชุด สำเร็จรูปออกมาเลยจะดีกว่านะครับ เพราะว่าไม้ท่อนนี้ดูจากภายนอกตันนะครับ ตันทั้งหัวและท้าย นะครับ ตันหัวท้าย แต่เวลาผ่าออกมาแล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะรู้ได้อย่างที่บอกนะครับ ว่าจะ มีตำหนิมีแผลอะไรตรงไหนไหมนะครับ เพราะว่าโดยเฉพาะท่อนนี้นะครับ เป็นไม้เก่ามาก นะครับ ก็รอยด้วงรอยอะไรมันก็จะมีเจาะนะครับ ผ่าออกมาแล้วก็จะมีรอยด้วงเจาะนะครับ เป็นแผล นะครับ แต่อันนี้ก็โอเคนะครับ อาจจะไว้ทำ ด้ามมีดเล็กๆได้อีกเช่นกันนะครับ อาจจะได้2ด้ามด้วยซ้ำไป นะครับ ก็อาจจะตัดครึ่งนะครับได้ด้ามมีดเล็กๆ2ด้าม นะครับ เราจะไม่ทิ้งนะครับ เล็กๆน้อยๆเราจะไม่ทิ้งเราสามารถจะไป ใช้ประโยชน์ได้นะครับ เช่นต่อท้ายด้ามบ้างอะไรบ้างนะครับ มันได้หมด นะครับ ส่วน ชิ้นนี้นะครับ คู่นี้ก็จะ ค่อนข้างจะถือว่า ใช้ได้สมบูรณ์นะครับ ใช้ได้สมบูรณ์เพราะว่า มันจะเสียด้านในนะครับ เราก็เอาด้านที่มันมีแผลมีตำหนิเอาไว้ด้านในนะครับ เราก็เอาส่วนที่สมบูรณ์ดีหน่อยเอาไว้ด้านนอก ครับ ในลักษณะแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ชมด้านในนะครับ ชมด้านนอกก่อน อันนี้คือด้านนอกที่เราต้องการเอาไว้ด้านนอกนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ผ่าออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านในที่เราบอกเมื่อสักครู่นะครับ มันก็จะมีแผล นะครับ มันก็จะมีแผลอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อจากชิ้นนี้นะครับ ประกบกันอยู่นะครับพอผ่าออกมาแล้วมันก็จะเจอแผลแต่เราเอาไว้ด้านในไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าไม่ทะลุนอกแน่นอนนะครับ เพราะว่า แผลตื้นนะครับรอยแผลรอยตำหนิมันตื้น นะครับ ด้านนี้ก็มีบ้างเล็กน้อย เราก็เอาไว้ด้านในนะครับ โดยการเอาไว้ด้านใน นะครับ เราก็เอาไว้ ส่วนนี้ไว้ด้านนอกนะครับ มันก็จะออกมา สีสันนะครับ สดใสลายก็ค่อนข้างจะสวย นะครับ แล้วก็เสี่ยงดวงเอานะครับ ซื้อไม้ท่อนเราก็มาเสี่ยงดวงเอาแบบนี้ นะครับ ราคามันจะไม่สูงมากนะครับ เราซื้อไม้ท่อนไม่เหมือน ไม้ที่เขาผ่าแล้วนะครับ ไม้ที่ผ่าแล้วเราสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าไม้ ชิ้นนั้น นะครับ มี ตำหนิไหมอะไรยังไงไหมคนขายเขาจะบอกหมดนะครับ ว่ามีตำหนิมีแผลมี ความหนาความบางความ ยาวเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ลองมาชมมีดนะครับก็ ชมกันไปคลิปที่แล้วนะครับยังไม่ได้ยกซุ้ม นะครับคลิปนี้ก็ถือว่ามาสาธิตนะครับมาแนะนำ เรื่องการยกซุ้มนะครับในหลายแบบหลายๆแนว นะครับ ก็ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับเล่มนี้ก็เล่มเดิมนะครับไม้มะเกลือเล่มเดิมด้ามเขาควายยังเล่มเดิมอยู่ ซึ่งอยู่ในชุดเดียวกันนะครับคลิปที่แล้วก็ได้ให้ชมเกี่ยวกับการฝังหมุด นะครับเกี่ยวกับการฝังหมุด อีกแบบหนึ่งนะครับที่มีจุดดำตรงกลาง นะครับ ก็จะมีหลายๆแบบนะครับเดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ได้ชมกัน นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการฝังหมุดนะครับแล้วก็ยังไม่ได้แกะลาย checker นะครับยังไม่ได้แกะลาย checker ตรงนี้ นะครับก็จะเป็นการยกซุ้มนะครับแบบ2ชั้นนะครับ1 2นะครับแค่2ชั้น นะครับแล้วก็อันนี้ก็มีการ slope ลงนะครับชมด้านหน้า นะครับด้านหน้าก็จะเป็นซุ้มลักษณะซุ้มแหลมซุ้มจั่วนะครับด้านข้าง แนวนี้ก็จะเป็นซุ้ม เหมือนจั่วหลังคานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับเล่มนี้ก็เป็นไม้ปุ่มนะครับ ถ้าไม่ลูบน้ำมันก็จะดูไม่ค่อยออกนะครับดูไม่ค่อยชัด นะครับถ้าถูกน้ำแล้วก็จะเห็นชัดขึ้น นะครับ ไม่ได้ลูบน้ำก็ประมาณนี้นะครับมันก็จะไม่ชัด ยังไม่ได้ขัดเก็บรายละเอียดอีกเช่นเดิมนะครับเพียงแต่แก้ไขนะครับตามคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปนะครับที่ช่างบอกไปว่า จะต้องมีการแก้ไขนะครับก็แก้ไขส่วนนี้ออกไป นะครับส่วนด้าน ล่าง นะครับปลายฝัก นะครับส่วนด้านล่างตรงนี้ที่มัน กว้างไปนิดนึงนะครับแล้วก็มาสโลปลงไปอีก นะครับเพื่อที่จะให้มัน เข้ากันลงตัวกันแบบนี้นะครับ แล้วก็การยกซุ้มนะครับก็ยกซุ้มจะ ยกซุ้ม3ชั้นนะครับ1 2 3นะครับแล้วก็ เราทำซุ้มยาวตลอดแนวฝัก นะครับ ทำตามแนวนะครับไม่ตัดแบบนี้ นะครับลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ช่างก็ลองเอาไป ประยุกต์ใช้นะครับกับงานของตัวเองนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนมีดแร่นะครับมีดแร่ก็มี2เล่มนะครับแร่ 6.5 นิ้วนะครับที่เป็นทรง ด้ามที่ลักษณะงอนขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นไม้สาทรนะครับแล้วก็ยกซุ้มแบบ ชนิดมีร่องนะครับอย่างที่ช่างได้บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับที่ออกแบบไว้ นะครับยังไม่ได้แกะนะครับคลิปนี้ก็แกะแล้วแต่ยังไม่ได้ขัดเก็บรายละเอียดนะครับ เป็นชนิดร่องนะครับก็อย่างที่บอกนะครับชนิดร่องก็จะทำยากกว่าที่เป็นชั้นนิดนึง นะครับเพราะว่าตรงนี้เราจะต้องทำเป็นลักษณะโค้งเว้า นะครับ เราจะทำเป็นลักษณะโค้งเว้า นะครับลักษณะโค้ง นะครับ แล้วก็ปลายแหลมนะครับมันก็จะทำยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเป็นไม้สาทรนะครับ ไม้สาทร ก็ เดี๋ยวจะลูบน้ำให้ชมนะครับว่าลาย จะสวยขนาดไหนนะครับเล่มนี้ ก็ถือว่าลายค่อนข้างจะจัดเหมือนกันนะครับเล่มนี้ ครับ ลายก็ค่อนข้างจะจัดพอสมควร นะครับ ในส่วนตรงช่วงบนนี้นะครับเราก็จะแกะลาย checker นะครับแกะลาย checker ลงไป นะครับอาจจะไม่มีการฝังหมุด นะครับ และส่วนท้ายด้ามตรงนี้ก็อาจจะมีการแกะลาย checker อีกนิดนึง นะครับ เดี๋ยวลอง ดูหน้างานอีกทีนึงนะครับว่าจะแกะหรือไม่แกะนะครับช่วงที่ ฝังลวดทองแดงแล้วนะครับ เล่มนี้ก็มีดแร่นะครับมีดแร่ของมหาชนนะครับเป็น ขนาดเล็กนะครับ 5.5 นิ้ว นะครับก็ยกซุ้ม แบบจั่วซุ้มอันเดียวนะครับตลอด แนวฝัก นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสังเกตดูนะครับว่า เราได้ slope ส่วน ตั้งแต่ส่วนกลางที่เราทำแนวเส้นไว้นะครับ slope ลงมานะครับส่วนด้านนี้เราก็ slope ลงไปนะครับให้ส่วนนี้มัน เป็นมุมแหลมขึ้นมานะครับ ให้ส่วนนี้เป็นมุมแหลมขึ้นมานะครับแสงอาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะแก้ไขเรื่องแสง นะครับเรื่องเสียงก็คงจะพอจะใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่า ก็เริ่มแก้ไขไปทีละเล็กละน้อยนะครับช่างก็ ไม่ค่อยมีความรู้นะครับเรื่องตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยช่วงนี้นะครับต้องขอออกตัวเลยนะครับสุขภาพของช่างไม่ค่อยจะสมบูรณ์มากนะครับไป พบหมอพบแพทย์บ่อย นะครับงานก็เลยเดินช้านะครับจะสังเกตเห็นว่าเอางานเก่าๆมาให้ชมนะครับแต่ก็ เป็นงานเก่าก็จริงนะครับแต่ก็เป็นงานที่เราได้ ทำ ออกมา ในแต่ละขั้นตอนนะครับ ก็ให้ได้ชมเพื่อที่จะ เอาไปพัฒนาต่อยอดนะครับ ลายก็สวยนะครับลายจัดเหมือนกันนะครับเล่มนี้ก็ลายจัด นะครับ สาทรก็เป็นไม้เนื้อแข็งที่มีความเหนียวนะครับมีความเหนียว แทบจะเหนียวกว่าไม้แทบชนิดอื่นนะเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าแข็งอย่างเดียว นะครับเป็นไม้ที่เป็นลักษณะเสี้ยนตรง นะครับเลยมีความเหนียวเหนียวมากนะครับ อันสุดท้ายก็เป็นขวานนะครับ ขวานจิ๋วตอนนี้ก็เข้า ทำฝักแล้วนะครับทำฝักแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าด้ามนะครับ ยังไม่ได้ตอกลิ่ม นะครับ ก็เป็นไม้สาทรอีกเช่นกัน นะครับ คลิปที่แล้วก็ชม ยังไม่ได้ทำฝักนะครับ ยังไม่ทำปลอก นะครับ ครั้งนี้เราก็ทำปลอกแล้วนะสังเกตดูนะครับ FC สังเกตดู ช่างต่างๆลองสังเกตดูเอาเองนะครับ ว่าวิธีการยกซุ้มนะครับ จะทำมาลักษณะคล้ายๆกับ มีดแล่เล่มนี้นะครับ การยกซุ้ม ใช้วิธีเดียวกัน นะครับทำส่วนด้านล่างนี้ให้มันเล็ก นะครับ โดยการทะลบลงนะครับ แล้วก็ส่วนด้านบนของปลอกตรงนี้เราก็สลบขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ จัดยกซุ้มให้มันแหลม แบบนี้นะครับ หัวท้ายก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ พอเราใส่ ปลอกเข้ากับใบขวานแล้วนะครับ ตัวปลอกจะต้องรับกับด้ามขวานด้วยนะครับ สังเกตดูจากตรงนี้นะครับ ปลายของปลอกนะครับ ก็จะมารับกับส่วนตรงนี้ของด้ามนะครับ มันก็จะมารับกันพอดี นะครับ มันก็จะดูไม่ขัดตานะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนช่วงท้ายด้ามนะครับ ท้ายด้ามเราก็จะยกซุ้ม ช่วงนี้นะครับ ตามที่บอกไปนะครับ เราก็สโลปส่วนนี้ลงมานะครับ มันก็จะมีเหลี่ยมมีมุม นะครับ ได้เหลี่ยมได้มุมได้แสงเงาอีกมิติหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ยังเหลือการขัดเก็บรายละเอียดตกแต่งอีกพอสมควรนะครับสำหรับชุดนี้ นะครับ ก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชม นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ มาเสริมให้กับเพื่อนๆช่างนะครับ หรือ FC ที่ ต้องการ จะหาอาชีพ ใหม่ๆทำนะครับ เพิ่มเติมจากอาชีพหลักที่เราทำอยู่ นะครับ ก็อาจจะเป็นการทำด้ามมีดฝักมีดครับ เป็นงานที่ คนไทยส่วนใหญ่ก็ใช้กันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดทำครัวมีด ไปไร่ไปสวนนะครับ เป็นของคู่ กับคนไทยกันมาช้านานนะครับวันนี้เราก็มาทำ ปลอกทำด้ามนะครับ ให้มัน เป็นมิติใหม่อีกมิติหนึ่งนะครับ ที่ทำแปลกออกไป นะครับ จากที่เราเคยเห็นกันมานะครับ มันก็จะเป็น เรื่องของการที่ลูกค้าถูกอกถูกใจนะครับ ว่า สวยแปลกอะไรประมาณนี้นะครับ เราไม่ได้ชมว่าของเราสวยนะครับ แต่เราเอาคำจาก ลูกค้ามาพูดนะครับว่า ไม่เหมือนใครอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมก็ขอ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ